ครับ Enya แกะหลอดให้ป๊าหน่อยครับ แกะหลอดให้ป๊าหน่อย
ก่อนเนี่ย
มา ได้ยัง ได้ยังคะ
ไม่
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ดึงออกมาเลย นั่นแหละ ได้แล้ว ดึงมา หนูจับหลอดแล้วหนูก็ดึงออกมา
โดน
หล่นเลย จับหลอดดึงมา เดี๋ยวป๊าป๊าจะได้หลอดไหมเนี่ยวันนี้ฮะ ยังไม่เสร็จเลย เห็นย่าจับกระดาษไว้ จับกระดาษไว้ จับตรงนี้ไว้ ป๊าจับหลอด นี่ ย่าดึง ดึง โอเค เก่งมาก ได้หลอดแล้ว มา ใส่ ใส่ผิดด้าน แข็ง กาแฟหนูยังกินไม่ได้ ใส่ด้านนี้ ใส่ด้านนี้ โอเค เก่งมาก โอเค ใส่แล้ว เรียบร้อย ตบมือหน่อย ตบมือหน่อย เอาเศษทิ้งด้วย เศษทิ้งขยะ ลุก ทิ้ง เสร็จยังคะ
ยัง
เสร็จแล้วอ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายคนดูหน่อย บ๊ายบาย มองกล้อง จุ๊บจุ๊บ เจอกันใหม่นะคะ
ทางอ่ะ
หัวเราะแบบ <laughs> ยิ้มแบบพี่แพ็กกิ้ง ยิ้มแบบพี่จ้าจ๋า ยิ้มแบบพี่สตังค์ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ